สวัสดีครับ ผมตะกี้ศรีธัญญาครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดครับ วันที่สิบเจ็ดเดือน กันยาครับสิบเจ็ดกันยาเราอยู่ที่อำเภออย่างเอออำเภออย่างเอออาจารย์บ้านเจ้าบ้านยังกับบ้านเจ้า
มันมันค่ำสมิง
บ้านคำสมิงอำเภอ
โน่นสำราน
ฮะอำเภอ
อำเภอตะการ
อ้าวอำเภอตะการครับจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้เขามาบ้านจิ๊บจิ๊บสาม
โน่นสำรานแล้ว
ครับวันนี้ครับเดี๋ยวให้ไปเบิ่งมือมีเพิ่นก็ลักกินข้าวช่วงนี้ครับไปครับตามไปครับอ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนครับเอ้าไอ้อาจารย์ข้างนอกมาไปโอ้ที่เขา
แม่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 
โอ้อะไรโอ้ครับ เออเออเดี๋ยวอาจารย์อ้วนไว้สาม
ข่าวครับคุณข่าว
นะครับนะครับไปชมบรรยากาศรอบทุ่งนาเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาครับบรรยากาศพี่น้องนะครับทีมงานทีมงานใหม่ครับจิ๊บยิบสามฝากไว้กันแล้วกันครับนะครับอ้าวเฮียหมูเฮียเพชรโอ้ยนี่นะครับ เริ่มอาการบดีแล้วครับสองคนนี่ เอาไว้บ่มวนนะครับพี่น้อง
น้องปีสองปีแล้วละ
เออมาถามมันมือมีก่อนบางหันเพิ่นบ่ได้อัดบางหันเพิ่นเอาใจดิน
ฮะ
ไปได้บ่นี่เครื่องเสียง
สุดยอด
สุดยอด
ขอบคุณเมื่อมีหลายคนเลยมาซอยกัน
ครับผม
อาจารย์ขนอย
เนี่ยโอ
เมื่อ้มิกบัวผัน แล้วก็มนแคนแก่นคูน
ขนอเจนคุณก็มา
โอ้ยบัวพันธุ์อยู่ข้างหักเลยนี่มึงมีบัวพันธุ์นี่
นี่ นี่มุกบัวผัน
ไหนไหนมึงมีพันไปเจ้าไว้
นี่นี่ผู้นี่นี่
โอ้นี่บ่
เออ
โอ้ปรมาจารย์ตัวนี้โอ้
อันนี้บัวทั้งบัวผันแล้วก็
ครับ
หน่วยสาม
ครับ
คุณข่าวครับคุณข่าว
เอาครับได้กินครับผมได้กินครับ
หมูป่า หมูป่าย่างหมูต้มหมู
หมูป่า
อันนี้มนต์แก้นมนต์แก้นมาก
เอาผ้าชมบรรยากาศเอ่อกำลังรับประทานอาหารแรงครับหรือกินข้าวแรงบ้านเขาเอิน
แต่ว่าเคยมีของหน้าแกมาแล้ว
ครับชมบรรยากาศบ้านของอาจารย์ไอรินครับบ้านเกิดเพิ่นเป็นตรงไห้ทงหน้าพี่น้อง เป็นตรงไห้ทงหน้าครับ เป็นธรรมชาติเดียวกันดีครับนี่ครับพืชผักสวนครัวครับปลูกเป็นธรรมชาติครับมะเขือบักพริกนี่เป็นสุแนวนะครับบรรยากาศของทีมงานของเรานะครับ
มามันจอดนานทั้งนาน
นี่ครับเดี๋ยวเอาไปเบิ่งเมนู
พูดได้ตัวดีๆได้ไหม
เอาเนาะเนาะมีเอียงเนี่ยเนี่ยเอียงต้มหมูป่ะเนี่ย
อืม
โอ้มีย่างหมูต้มหมูเนาะ
เจอ
นี่นะเนาะโอ
อืมอืมอืมอื้ม
นี่นี่บราซิลบราซิลบราซิลทายแน่บราซิล
ผมว่าได้ยิน
โอ้ปลาซิวปลาซิวหรือปลาปลาขาว
ปลาขาวปลาขาว
ปลาขาวไง
เออปลาขาวไงนี่มันบ่แม่นดนตรีสดก็สิบ่งฟังบ่อันนี้
ครับเนี่ยโอ้นี่ครับสำนักงานประกอบธุรกิจบันเทิงอาจารย์ปังปอนครับ
ครับผมครับ
อาจารย์ปังปอนอาจารย์ปังปอนนั่น
ไปแล้วเถาเองจ้ะ
มือใดก็สิว่าก็ดัง
วันที่สิบเก้าครับผม
สิบเก้าเนาะ
ครับ
โอ้ยว่าจะพยานว่าสิปักหมุดให้เจ้ามาหาอยู่
ครับ
ว่าลืมแล้วก็ดังครับ
อันนี้ไก่ครับ
ครับผมเป็นไงอาจารย์ปังปอนกิน
ไก่ไม่มีกระดูกก็ว่าถิ่มว่างั้น
ครับผม ครับสถานการณ์ปังปอนครับ เสือขายตัวละบาทได้
ไอ้พี่ครับ
ให้พี่อยู่ครับมันสิบเก้าไว้ผมตัวหนึ่งเด้อ
นั่น
แต่ผมบ่ได้เจ้ายางหัวอีหลีนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มันเหลือสามตัววะเราไม่ข่อยตัวหนึงเราก็สิใช้แล้วก็สิใช้โต
ข่อยคงใส่เออเออโอ้เที่ยวเอายังไงมันมีสามตัวมาเอาไหมเอาไหม
แอน เราไปให้เฮียผู้หนึงให้ตำรวจผู้หนึงให้ข่อยผู้หนึง
เจ้าผู้หนึ่ง เอาเจ้าใส่เอาสิเจ้าใส่เจ้าใส่
เดี๋ยวให้ข่อยใส่แล้วก่อน
เจ้าใส่ยักมือใส่ไข่
ปีหนึง
ปีหนึ่งโอเคโอเคตกลงจับมือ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 กันจับมือกัน
เออ บ่บ่บ่จับบ่จับ
เสือมีสามตัว ปีหนึ่งสิเสือจะมอบไหมนี่ครับมือมีจิบจิบสามห้อง
กินข้าวเนี่ยอาจารย์กินแล้วบ่
กินแล้วครับกินแล้วครับ
โอ้กินเขาวซ้ำขากันหมดเลย
ครับครับพี่น้องเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวคลิปคลิปนี้ผมไปสำเร็จกันครับพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ.